วันแรงงานเวียนมาถึงอีกครั้งในรอบปี คุณได้เตรียมแคปชั่นคำคมวันแรงงานไว้โพสต์กันแล้วหรือยังคะ ถ้ายังไม่ต้องกังวลไป เพราะเราได้รวบรวมแคปชั่นคำคมวันแรงงานมาไว้ให้แล้ว มีอะไรกันบ้างนั้นมาฟังกันค่ะ คำคมวันแรงงานโดนๆ แคปชั่นโดนๆ สุขสันต์วันแรงงาน ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าและตลอดไป ถ้าไม่มีแรงงาน สิ่งที่ใหญ่ก็คงไม่มีวันได้เกิดขึ้น ขอบคุณเหล่านักสู้ที่มอบความสุขให้สังคมไทย วันนี้วันแรงงาน ขอให้ทุกท่านมีแรงใจ สุขสันต์วันแรงงาน เหนื่อยมาทั้งปี วันนี้ต้องขอพักกันสักหน่อยละ แรงงานหยุดได้ แต่แรงใจอย่าขาดก็แล้วกัน เหนื่อยแรงให้เธอพัก เหนื่อยรักให้มาพักที่ใจพี่ วันหยุดแรงงานเลยไม่ได้ทำอะไร งั้นขอเป็นแรงใจให้เธอก็พอ ทำงานที่บ้านจะลืมไปนะ ว่า1 พฤษภาเป็นวันหยุดสำหรับแรงงานอย่างเรา โลกไม่เหลือที่ว่างให้มือสมัครเล่นอีกต่อไป แม้กระทั่งลูกจ้างต้องพัฒนากล้าคิดเหมือนกำลังเป็น CEO เข้มแข็งและหน้าด้านเข้าไว้ถึงจะเอาตัวรอดในสังคมได้ มีวันแรงงานให้หยุดพัก แต่ยังไม่มีคนรักให้หยุดใจ วันหยุดวันแรงงานทั้งที ขอเอาแรงที่มีทำงานในห้องกับสามีก็แล้วกัน สวัสดีวันแรงงาน งดออกแรง1วันจ้า แรงงานอย่างเราเห็นงานเป็นลม เห็นนมสู้ตาย เพราะเราเข้าใจว่าเหนื่อยแค่ไหน แค่พลังใจเต็มร้อย เราก็จะพร้อมสู้อยู่เสมอ ชัยชนะเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ แล้วสานต่อให้เป็นคนสำเร็จด้วยการไม่ล้มเลิก เราไม่ใช่แรงงาน เราไม่ได้ใช้แรง แต่ใช้ปากกับตีน ปากกัดตีนถีบ ครูไม่ใช่ผู้ใช้แรงงาน ก็เลยต้องทำงานต่อไป ชีวิตของผู้ใช้แรงงานคือทำงานใช้หนี้ ทำงานหนักขนาดนี้โบนัสปลายปีคิดจะมีให้กูไหม เหนื่อยงานให้อดทนดีกว่ายากจนเพราะตกงาน ทำงานเหนื่อยแทบตายไม่มีใครรู้ แต่พออู้แม่งรู้กันทั้งโรงงาน ทำงานครอบจักรวาลเงินเดือนผ่อนจักรยานยังไม่ได้เลย โบนัสไม่มีโอทีไม่จ่าย ห้ามป่วยห้ามตาย เจ้านายถูกเสมอ วันๆต้องรับมือกับรถติด ชีวิตทาสในห้องแอร์ จ้องหน้าคอมมากกว่าหน้าแม่ เงินเดือนก็ยิ่งแย่ แต่แพ้ไม่ได้ พี่เป็นคนแรงดี แต่วันนี้งดใช้แรง1 วัน เพราะมันเป็นวันแรงงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุยต่อ ตอนเห็นเงินมันก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยเหมือนกันนะ แต่พอมาเห็นรายจ่าย มันก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนเดิมนะ เข้ามาทำงานวันแรกก็ดูแตกต่างนะ แต่ตอนนี้ระหว่างหัวหน้ากับงานเริ่มจะเหมือนกันแล้ว คือเยอะเหมือนกันทั้งคู่เลย ถ้าคิดว่าความจนมันน่ากลัว แถมเงินเดือนก็ไม่มีความชัวร์ ก็จงหาคนข้างตัวที่มีตังค์ วันแรงงานถึงจะมีเพียงแค่1วันใน1ปี ก็ทำให้ทุกคนได้ตระหนักและรับรู้ถึงความทุ่มเท และความสำคัญของผู้ใช้แรงงานทุกคน หวังว่าคำคมแรงงานในคลิปนี้คงจะถูกใจใครบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ